หัวข้อแรกที่จะต้อง รู้ต้องเข้าใจมันก่อนนะครับ คือเรื่อง ความไม่เท่ากันของคลอเซียสหรือว่าสมการของคลอเซียสนะครับ เราจะต้องยอมรับว่าข้อความนี้มันเป็นจริงก่อนนะ ข้อความนี้หน้าตาเป็นไงก็ตามนี้เลยครับ สัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะครับ ถามว่าเราจะพูดเป็นภาษามนุษย์เราจะพูดว่าอะไรนะครับ ก็พูดว่า ผลรวมของค่า Q ส่วน T รอบวัฏจักร นะครับ integrate คือผลรวมใช่ไหมผลรวมของ Q ส่วน T นะครับ รอบวัฏจักร จะต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ ทีนี้ถ้ามองในรูปของ integrate เนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันเข้าใจยากก็มองในรูปของ finite นะครับ คือมองในรูปว่า มีความร้อนเป็นก้อนๆแบบเห็นๆเลยนะครับ ก็คือผลรวมของค่า Q ส่วน T รอบวัฏจักรจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ครับ โดย มันจะมีบทพิสูจน์ที่อยู่ในสไลด์อยู่ใน lecture note นะครับ ไปดูได้นะครับ ซึ่งคลิปสอนเมื่อ หนึ่งทศวรรษที่แล้วก็อธิบายละเอียดแล้วนะครับ ก็ลองไปดู ผลการวิเคราะห์อย่างละเอียดนะ ไปดูตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าเอาภาพใหญ่ ๆ ก็คือ มันจะมีบทวิเคราะห์นะครับว่า ถ้าเป็น reversible cycle คือเป็นวัฏจักรย้อนกลับได้เนี่ย ผลรวมของค่า Q ส่วน T จะเท่ากับ0นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น วัฏจักรจริงก็คือวัฏจักรทุกๆอันที่อยู่ในโลกนี้แหละนะวัฏจักรจริงเนี่ย ผลรวมของค่า Q ส่วน T จะน้อยกว่า0นะครับ บทพิสูจน์เนี่ย ผมทำแบบหยาบๆแบบนี้นะ สมมุติเราไปดูวัฏจักรคาโนนะครับ ไปดูวัฏจักรคาโนที่ทำงานเป็นเครื่องยนต์ความร้อนนะครับ เราก็วาดรูปเป็นเครื่องยนต์คาโนใช่ไหมมีลูกศรหมุนๆนี่แปลว่า reversible นะครับ มีความร้อนมาจากแหล่งความร้อนอุณหภูมิสูงนะ มีอุณหภูมิมีความร้อนระบายไปยังแหล่งความร้อนอุณหภูมิต่ำก้อนหนึ่งแล้วก็ได้งานสุทธิออกมาเป็นบวกนะครับ หน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวจะพิสูจน์ว่าผลรวมของค่า Q ส่วน T รอบวัฏจักรจะมีค่า เท่ากับศูนย์หรือไม่นะครับ ผลรวมของค่า Q ส่วน T รอบวัฏจักรเนี่ย ผมเอามาเขียนเป็นรูป finite น่าจะได้ดูง่ายๆนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูในวัฏจักร คาโนที่เป็นเครื่องยนต์ความร้อนนะครับ ถ้าเราดูข้างในละเอียดละเอียดเนี่ย ข้างในตรงนี้มันจะเป็น boiler ใช่ไหม ตรงนี้จะเป็น turbine ใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นคอนเดนเซอร์ใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มใช่ไหม จำได้ไหม Rankine cycle boiler turbine condenser ปั๊มนะครับ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนความร้อนก็จะมีคู่หนึ่งก็คือ boiler กับคอนเดนเซอร์นะครับ boiler เป็นตัวรับความร้อนเข้า คอนเดนเซอร์เป็นตัวคายความร้อนออกนะครับ โดย คู่นี้จะเป็น reversible isothermal process นะครับ เป็น reversible heat transfer process คือเป็นกระบวนการถ่ายเทความร้อนย้อนกลับได้นะครับ แล้วก็เป็นกระบวนการ ถ่ายเทความร้อนที่มีอุณหภูมิคงที่นะครับ เราไล่ไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ว่าเพราะเหตุใด boiler กับคอนเดนเซอร์ถึงทำงานที่อุณหภูมิคงที่นะครับ สองอุปกรณ์นี้มีความร้อนมาเกี่ยวข้องนะตัว boiler กับตัวคอนเดนเซอร์นะครับ ส่วน turbine นะครับกับ คอมเพรสเซอร์นะครับ สองตัวนี้เนี่ยในวัฏจักรคาโนมันจะทำงานเป็น reversible adiabatic process นะครับ ซึ่ง มันก็จะเป็น กระบวนการที่ไม่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนมาเกี่ยวข้องใช่ไหมเพราะว่าคำว่า adiabatic แปลว่าไม่มีการถ่ายเทความร้อนนะครับ ก็แปลว่าสองตำแหน่งนี้จะไม่มีความร้อนมาเกี่ยวข้องนะครับ งั้นความร้อนที่ เกี่ยวข้องกับวัฏจักรคาโนที่เป็น heat engine มีแค่2ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปวิเคราะห์ผลรวมของค่า Q ส่วน T ก็ดูแค่2ตำแหน่งเท่านั้นก็คือตำแหน่ง boiler กับตำแหน่งคอนเดนเซอร์ ที่ boiler เนี่ยการถ่ายเทความร้อนเกิดขึ้นที่อุณหภูมิคงที่คือ TH นะครับ เพราะฉะนั้นค่า Q ส่วน T ณตำแหน่ง boiler ก็คือ QH ส่วน TH นะครับ ส่วนค่า Q ส่วน T ที่เกิดขึ้นที่คอนเดนเซอร์นะครับ การถ่ายเทความร้อนตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น ที่อุณหภูมิ TL คงที่ เพราะฉะนั้น Q ที่เกิดขึ้นหารด้วยอุณหภูมิณจุดที่มันมีการถ่ายเทความร้อนก็คือค่า QL ส่วน TL นะครับ เพราะฉะนั้นผลรวมของค่า Q ส่วน T รอบวัฏจักรคาโนที่เป็น heat engine เนี่ยก็หน้าตาแบบนี้เลย Q ส่วน T ที่ TH กับ Q ส่วน T ที่ TL เอามาบวกกัน สองตัวนี้บวกกันแล้วได้ ศูนย์จริงไหมนะครับ ก็ให้ย้อนไปดูบทที่แล้วตอนที่เราพูดเรื่องอุณหภูมิสัมบูรณ์นะครับ ตอนที่เราพูดอุณหภูมิสัมบูรณ์เนี่ย เรา ได้ว่าสัดส่วนระหว่างความร้อนสองก้อน QH QL นะครับ จะเท่ากับสัดส่วนระหว่างอุณหภูมิสัมบูรณ์สองตัวคือ TH กับ TL นะครับ ถ้าเกิดเราลองไขว้ดูนะครับ ถ้าลองไขว้อันนี้ขึ้นไปข้างบน เอาอันนี้ไขว้ลงมาข้างล่างแบบนี้ มันก็จะได้สิ่งนี้ออกมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นแปลว่า QH ส่วน TH กับ QL ส่วน TL มันเท่ากัน จับลบกันก็เป็นศูนย์เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็พิสูจน์ได้เรียบร้อยแล้วว่า ผลรวมของค่า Q ส่วน T รอบวัฏจักรที่เป็นวัฏจักรย้อนกลับได้เนี่ยเป็นศูนย์ โอเคไหมครับ อ๋อคือสมการข้างบนนี่มันเอารวมกันใช่ไหมเพียงแต่ว่าค่า Q ตัวเนี้ยทิศทางมันเป็นลบอะมันก็เหมือนกับเอาก้อนนี้กับก้อนนี้มาลบกันนั่นแหละนะครับ ตามทันไหมเนี่ยสัดส่วนระหว่างอันนี้เท่ากันเสร็จปุ๊บทิศทางของ QL เป็นลบผมก็เลยแทน QL เป็นลบตรงนี้นะครับ แล้วเรารู้ว่าก้อนนี้กับก้อนนี้ขนาดมันเท่ากันจับลบกันก็ได้ศูนย์นะครับ ก็เท่ากับว่าพิสูจน์แล้วว่าข้อความของ Clausius สำหรับ reversible heat engine เป็นจริงนะครับ เราสามารถทำทำนองเดียวกันเอาไปวิเคราะห์ตัว วัฏจักรคาโนที่ทำงานเป็นเครื่องทำความเย็นย้อนกลับได้ก็ได้นะครับ มันก็จะได้สิ่งนี้มาเหมือนกันว่าวิเคราะห์แล้ว QS ส่วน QH ส่วน TH ลบ QL ส่วน TL เนี่ย บวก QL ส่วน TL เนี่ยมันจะเป็นศูนย์เหมือนกันสำหรับกรณีที่เป็นเครื่องทำความเย็นนะครับ ทีนี้ เราก็พิสูจน์อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์จริงล่ะ เครื่องยนต์จริงอ่ะผลรวมของค่า Q ส่วน T เนี่ยมันเป็นลบหรือว่ามันน้อยกว่าศูนย์จริงไหมนะครับ ก็ให้ไล่ความคิดแบบนี้นะครับ สำหรับกรณีเครื่องยนต์จริงหรือวัฏจักรจริงเนี่ย สมมุติว่า QH เข้ามาเท่าเดิมเนี่ย งานที่เราได้มามันจะลดลงใช่ไหมครับ เพราะว่า ในเครื่องยนต์จริงเนี่ยความสูญเสียมันย่อมมากขึ้นพอความสูญเสียมากขึ้น เวลาเรา input เท่าเดิมอ่ะเราจะได้งานออกมาน้อยลง โอเคไหมครับ อ่ะลองย้อนกลับไปดูรูปนี้ ถ้ามันไม่ใช่คาโนนะ ถ้าเกิดมันเป็นเครื่องยนต์จริงนะไม่มีลูกศรหมุนๆแบบนี้นะครับ เรายึดให้ QH เท่าเดิม ความสูญเสียมากขึ้น เพราะฉะนั้นงานจะต้องน้อยลงโอเคไหมครับ งานน้อยลงความสูญเสียมากขึ้นแปลว่า ค่า QL ในเครื่องยนต์จริง มันจะใหญ่กว่าค่า QL ของเครื่องยนต์คาโน เวลาเรามาตั้งสมการแบบนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้า QL มันใหญ่กว่าคาโน ถ้า QL มันใหญ่กว่า QL ของคาโนแปลว่าอะไร แต่ว่าเวลาคำนวณออกมาตรงนี้จะต้องน้อยกว่าศูนย์ใช่ไหม ตามทันไหมเนี่ย อันนี้คณิตศาสตร์นะครับ โอเคไหมผลรวมของค่า Q ส่วน T รอบวัฏจักรหน้าตามันเป็นแบบนี้เหมือนเดิมแหละ ทั้งเครื่องยนต์จริงทั้งเครื่องยนต์คาโนนี่แหละ ถ้าเป็นเครื่องยนต์คาโนเราพิสูจน์แล้วว่าก้อนนี้กับก้อนนี้เท่ากันลบกันก็เลยได้ศูนย์ แต่ว่าพอเป็นเครื่องยนต์จริงเนี่ย ความร้อนสูญเสียมันจะมากกว่าเครื่องยนต์จริง เพราะฉะนั้นเทอมหลังมันจะใหญ่กว่าเทอมแรก เวลาจับลบกันก็ได้ติดลบ โอเคไหมครับ เดี๋ยวเวลาเราไปทำแบบนี้กับเครื่องทำความเย็นก็จะได้เหมือนกัน ก็คือถ้าเป็นเครื่องทำความเย็นจริงเนี่ยไอ้ผลรวมของตัวนี้ก็จะน้อยกว่าศูนย์เหมือนกัน ตรงนี้ มันก็เลยพิสูจน์ว่าเฮ้ยคุณไอตัว ข้อความเนี่ย inequality of Clausius ที่มันเป็นจริงนะครับสำหรับทุกวัฏจักร โอเคไหม โดยถ้ามันเป็นวัฏจักรย้อนกลับได้ก็ใช้เครื่องหมายเท่ากับครับ แต่ถ้าเป็นวัฏจักรย้อนกลับไม่ได้นะครับ เป็นวัฏจักรจริงเนี่ยก็ใช้เครื่องหมายน้อยกว่านะครับ งั้น step แรกเราจะต้องยอมรับก่อนว่าข้อความนี้เป็นจริงนะครับ inequality of Clausius ที่เป็นจริงนะครับ